สวัสดีครับเพื่อนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะมารีวิวตะแกรงหลังสีดำของรุ่นแกรนด์ฟีลาโน่นะเพื่อนๆใครที่อยากได้ตัวตะแกรงหลังที่สามารถวางของได้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ช่างกิจแนะนำเลย เป็นของแท้ยามาฮ่าที่มีการจัดจำหน่ายนะ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ เน้นย้ำว่าเป็นเฉพาะรุ่นแกรนด์ฟีลาโน่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีความสวยงามแข็งแรงทนทานขนาดไหนนะครับ ใครที่อยากได้ ใครที่สนใจนะครับ อยากสั่งซื้อสามารถแอดไลน์ติดต่อช่างกิจได้นะ เดี๋ยวจะทำการจัดส่งให้นะครับสำหรับตะแกรงหลังรุ่นแกรนด์ฟีลาโน่นะครับ ย้ำว่าเป็นรุ่นแกรนด์ฟีลาโน่เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ เป็นตะแกรงหลังนะเพื่อนๆ วิธีการใส่ของเขาก็คือ จะถอดตัวกันตกด้านหลังออกนะถอดตัวกันตกด้านหลังออก แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปตามรูที่น็อตยึดกันตกนะ ตัวน็อตทั้งหมด 4 ตัวก็ใช้เป็นน็อตเดิมที่ยึดกันตกตัวเดิมนะ ตัวนี้ใส่ง่ายเดี๋ยววันนี้มารีวิวก่อนเดี๋ยวช่างกิจจะบอกว่าใส่ยังไงนะครับเดี๋ยวมีขั้นตอนวิธีการใส่ให้นะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูด้วยว่าใส่แล้วจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับรุ่นแกรนด์ฟีลาโน่นะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งไว้ 2 อันนะเพื่อนเมื่อวานนี้ใส่ไปคันหนึ่งวันนี้ลูกค้าจะมาใส่อีกคันหนึ่งนะครับสำหรับวางของนะ ในการออกแบบในการดีไซน์ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะเพื่อนพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยข้างหลังเราก็จะสามารถวางบล็อกหรือวางกล่อง สำหรับ ใส่ของได้เหมือนกับพี่ๆที่วิ่งฟู้ดวิ่งแก๊ปนะครับสามารถเอากล่องวางข้างบนนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ จะเป็น เหล็กกลมนะครับเพื่อนๆจะเป็นเหล็กกลมสีดำนะ คุณภาพดีนะครับ เน้นย้ำว่าตัวนี้เป็นของแท้ของศูนย์บริการของทางยามาฮ่านะครับมีการจัดจำหน่ายนะ เพื่อนๆใส่ตัวนี้ รถก็ยังจะอยู่ในการรับประกันการการันตี 5 ปี 50,000 กิโลเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการสิ้นสุดแต่อย่างใดนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสินค้าของแท้ของทางยามาฮ่าโดยตรงนะครับสำหรับตัวตะแกรงหลังสีดำคันนี้นะครับ เรื่องของเนื้องานชิ้นงานไม่ต้องพูดถึงเลยนะเพื่อนๆช่างกิจการันตีว่ามีความแข็งแรงทนทานแน่นอนนั้นเพื่อนไม่กอกแกกนะ อันนี้ช่างกิจ ถ้าดีคือบอกว่าดีนะช่างกิจเข้าใจคนที่สั่งของออนไลน์ไปแล้วไม่ถูกใจนะ ว่ามันกอกแกกมันโน่นมันนี่มันนั่น แต่สำหรับตัวนี้ช่างกิจการันตีให้ว่ามีความแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ทั้งในเรื่องของเจ้าตัวสีของเขานะเพื่อนๆ สีก็ถือว่า เป็นงานพรีเมียมนะครับเป็นงานพรีเมียม สีก็สวยก็เรียบร้อยโอเค รอยเชื่อมต่างๆนะแม้กระทั่งตัวเหล็กนะครับเหล็กก็มีความหนานะ ตัวนี้เป็นเหล็กสีดำนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะ ตัวนี้เป็นรอยเชื่อมก็สวยงามนะครับ เรื่องคุณภาพไม่ต้องเป็นห่วงนะสำหรับตัวตะแกรงหลังสีดำคันนี้ เพราะว่า เจ้าตัวนี้ทางยามาฮ่าหรือว่าทางศูนย์บริการเขามีการจัดจำหน่ายในศูนย์บริการ เพราะฉะนั้นแล้วของที่สามารถขายในศูนย์บริการได้ต้องมีคุณภาพเท่านั้นนะเพื่อนเพื่อนๆไว้วางใจได้มีคุณภาพแน่นอนสำหรับตัวตะแกรงหลังสีดำตัวนี้สำหรับรุ่นแกรนด์ฟีลาโน่นะครับเพื่อนๆสามารถใส่ได้แกรนด์ฟีลาโน่นะ แล้วก็อยู่ในรายละเอียดเขาก็จะมีตัว ใบคู่มือวิธีการใส่ให้นะเพื่อนๆตัวนี้เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าจะใส่ไม่เป็นนะตัวนี้เขาจะมีคู่มือไปให้ด้วย ก็ตามรูปนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นี่ก็เป็นขั้นตอนการใส่นะจะสังเกตได้ว่าจะใส่เข้าไปตรงรูเดิมของเจ้าตัวกันตกเดิมนะเราถอดตัวเดิมออกนะครับแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปก็จะได้ที่วางของอีกที่หนึ่งนอกจากใต้เบาะแล้วนอกจากด้านหน้าแล้วเรายังสามารถวางของด้านหลังได้อีกนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับรุ่นแกรนด์ฟีลาโน่นะตัวนี้ใครที่ใช้งานรถที่บรรทุกหรือว่าใส่ของเยอะๆก็สามารถซื้อตัวนี้ไปต่อเติมได้นะครับสำหรับรุ่นแกรนด์ฟีลาโน่นะสวยงามมากนะเพื่อนตัวนี้เป็นสีดำนะครับงานละเอียดมากงานดีมากเป็นเหล็กสี เป็นเหล็กกลมนะครับทำสีเป็นสีดำนะครับสวยงามมาก เดี๋ยวลูกค้ามาช่างกิจจะใส่ให้ดูว่าวิธีการใส่ยังไงแล้วก็ใส่ออกมาแล้วจะสวยงามขนาดไหนสำหรับเจ้าตัวตะแกรงหลังสีดำคันนี้นะใครที่สนใจนะครับสามารถ add ไลน์ติดต่อช่างกิจได้นะครับมีบริการจัดส่งให้เพื่อนถึงหน้าบ้านเลยนะครับสำหรับตะแกรงหลังสีดำรุ่นแกรนด์ฟีลาโน่นะครับตัวนี้เป็นของแท้ยามาฮ่านะครับเพื่อนๆไม่ใช่ของกอกแกกนะไม่ใช่ของกอกแกกนะเป็นของคุณภาพนะครับจากทางยามาฮ่านะครับสำหรับตะแกรงหลังสีดำรุ่นแกรนด์ฟีลาโน่นะครับ ครับตอนนี้ลูกค้าก็นำรถมาใส่แล้วนะเดี๋ยวช่างกิจจะใส่ให้ดูนะพอใส่เสร็จแล้วจะเป็นยังไงจะสวยงามหรือเปล่านะครับสำหรับตะแกรงหลังสีดำของแกรนด์ฟีลาโน่นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะทำการถอดแล้วก็ใส่เดี๋ยวมาดูกันว่าพอใส่เสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตายังไงนะตัวนี้เป็นสีแดงนะครับพอใส่ตะแกรงหลังที่เป็นสีดำเข้าไปเนี่ยจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ ใครที่อยากได้ที่ไปเสริมที่ติดตัวบล็อกตัวอุปกรณ์เสริมหรือว่าใส่ของเสริมตัวนี้ช่างกิจแนะนำเลยนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับรุ่นแกรนด์ฟีลาโน่นะ จะมี พักออกมาข้างหลังอีกพักหนึ่งนะครับตัวนี้เพื่อนๆสามารถวางของได้หรือใส่ตัวบล็อกที่เป็นตัวกล่องเก็บอาหารได้นะครับตัวนี้ถือว่าใครที่อยากได้นะสามารถ add ไลน์ติดต่อช่างกิจได้นะครับตัวนี้เป็นของแท้ของทางยามาฮ่าเลยนะครับมีจัดจำหน่ายในศูนย์บริการนะครับสำหรับตัวตะแกรงหลังสีดำของรุ่นแกรนด์ฟีลาโน่นะครับตัวนี้เป็นงานคุณภาพนะครับงานพรีเมียมเป็นของศูนย์ของทางยามาฮ่าที่มีการขายในศูนย์นะตัวนี้เพื่อนๆติดก็ยังจะได้ตัวการันตี5 ปี 50,000 กิโลเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เป็นอุปกรณ์เสริมที่ ตัดการรับประกันนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าของทางยามาฮ่านะครับ ใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์ติดต่อสอบถามช่างกิจได้นะครับ มีบริการจัดส่งให้เพื่อนๆทั่วประเทศนะครับสำหรับตะแกรงหลังสีดำของแกรนด์ฟีลาโน่นะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ ใส่กับตะแกรงหลังที่เป็นสีดำก็ถือว่าสวยงาม งานคุณภาพนะเพื่อนเหล็กเป็นเหล็กกลมนะครับ แล้วก็เรื่องของสีเรื่องของรอยเชื่อมต่างๆ นะ ถือว่ามีความสวยงามสมบูรณ์แบบนะครับ ไม่ได้เป็นของกิ๊กก๊อกนะ เพื่อนๆถ้าช่างกิจว่าดีก็คือไว้วางใจได้การันตีได้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของงานนะครับ วันนี้ช่างกิจก็มาขายของนิดนึงมาขายตัวตะแกรงท้ายของรุ่นแกรนด์ฟีลาโน่นะครับใครสนใจก็สามารถสั่งกับช่างกิจได้นะครับ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ